สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม Winya พาเที่ยวนะครับนะ คนเก่าคนเดิมมื้อนี้ คลิปที่แล้วไปติดตามเบื้องถนนเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มาจากทางอำเภอน้ำพองก่อนสิเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ถนนตอนนั้นของเรา กำลังเทยางแม่นบ่คลิปที่แล้วที่ผ่านมาเนาะพี่น้องก็คงเห็นคลิปนี้ก็เลยสิพาไปเบิ่ง ต่อเนื่อง ออกจากอำเภออุบลรัตน์ไปทางอำเภอโนนสัง นั่นกำลังเฮ็ดคือกันนะครับแต่บ่ฮู้ว่าไปถึงใดแล้วเป็นสี่เลนนะครับ ความคืบหน้าตอนนั้น ความคืบหน้างานตรงนั้นสิเป็นอย่างไรไปติดตามเบิ่งครับเริ่มคลิปตรงประตูเมือง อุบลรัตน์เท่านี้แหละนะครับนะไปไปเบิ่งพี่น้องสิพาไปเบิ่ง ถนน นะครับ เข้าออกจากเขื่อนอุบลรัตน์แล้วนะครับเนาะ ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสังนะครับพี่น้องมาเขื่อนอุบลรัตน์คงสิเห็นประตูเมืองจุดนี้อยู่นะครับตรงไฟแดง พอ Winya พาเที่ยวออกมาจากทางอำเภอนะครับ ออกจากทางอำเภอมุ่งหน้าออกมาถนน สองอ่าสองหนึ่งศูนย์เก้าเนาะเนี่ย หันออกไปทางพุ่นกับผู้ละไปอำเภอน้ำพอง นะครับเขาขอนแก่นไปพุ่นอ่ะ เนี่ยเจอไฟแดงตรงนี้ตรงตลาดนะครับให้อ่าต้องมากับ Winya กับเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอโนนสังนะครับนี่ นะครับ บรรยากาศโอ้นี่ครับตลาดเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ตลาดเล็กๆสงบสงบเงียบๆนะครับนะ อู้นแหละครับทาง ถนนอาดลาดอาดลาดเลยนะครับเนาะ ไปโลดนะครับ นะครับถนนเส้นนี้ ถ้าตรงเข้าไปก็ไปอำเภออุบลรัตน์เออไปเขื่อนอุบลรัตน์เข้าไปเขื่อนนั่นแหละนะครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่หรอก นะครับ ถ้าตรงไปมันเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ไปเจอไฟแดงถ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นไปไหว้พระใหญ่หลวงปู่ขาวหลวงพ่อขาว วัดพระบาทภูพานคำเนาะ ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปทางอำเภอโนนสังพุ่นนะครับเนาะพี่น้อง ไปเลี้ยวขวาได้เฮาเด้อแต่อำเภอทางไปอำเภอโนนสังนะครับเนาะ ทางที่ขยายถนนเป็นสี่เลน จากอำเภออุบลรัตน์ไปทางอำเภอโนนสังนะครับ บานนั้นเป็นสะพานขามลำน้ำพองนี่ครับจุดนั้น นะครับบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิสร้างสะพานต่อเติมสะพานออกมาบ่ บ่ทันได้ฮู้นะครับนะ แต่ตรงเข้าไปพูดนะครับไปอำเภอไปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะ เลี้ยวขวาเด้อไปทางอำเภอโนนสังไปหนองบัวลำพู ไปเมืองเลย ไปอุดรได้เบิดไปเหนือก็ได้นะครับทางภาคเหนือภาคเหนือไปได้เบิดนะครับ เป็นถนนไม่ใช่ถนน ตันทางตันนะครับเป็นถนนที่ ยาวๆได้เลยนะครับเราต้องเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไป นี่บรรยากาศ เอาว่าแล้วก็ ไปโลดนะครับถ้าไปวัดพระบาทภูบันคำก็เลี้ยวไปทางซ้ายมือเขาเนี่ยออกไปทางนี้นะครับเอาเลี้ยวไปทางขวานะครับเขาจะไปทางขวานะครับ ไปทางขวาเลี้ยวขวาเด้อนะครับไปโลดนี่นะครับ อาลาดนี่นะครับ พอหลุดไฟแดงออกมานี่ก็จะเห็นป้ายสีส้มๆนั่นแหละครับนี่เริ่มมีเห็นทอว่าง อากลากแล้วเห็นไหมพี่น้องนี่ นะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับบ่งบอกเลยว่าถนนทำใหม่ ฝากถึง เอฟ ซี เด้อนี่ เละตุ่มเปนะครับฝนก็ตก นะครับถนนก็ทำ เครื่องลื่นโอ้มวยไส้กันอันตรายอยู่เลยครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโอ้ยเขาเจ้าขยายถนน ก็ทำมาแล้วน่าจะหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องซ่อมเมืองเนี่ยนี่ ดูแล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเนาะ เบิ่งแล้วนะครับอ่านอ่านอ่าน อืมนี่ ก็ให้ เอฟ ซี ระมัดระวังนะครับถ้าเกิดเดินทางมาเส้นนี้นะ มุ่งหน้าจากอำเภออุบลรัตน์มุ่งหน้าไปทางอำเภอโนนสังเนี่ย นะครับ ให้ระมัดระวังในเด้อนะครับนะ เพราะว่า มัน ถนนมันก็จะแคบขึ้นเพราะมีการขยายถนนเป็นสี่เลนนะ นะครับถึงจุดนี้แหละนะครับก็หยุดเอาไว้เพราะว่า มันเป็นสะพานนะครับสะพานข้ามลำน้ำพองนี่ครับ นะครับเนี่ยลำน้ำพองเรานี่แหละนะครับนี่ นะครับลำน้ำพองนี้ มาจากไหนก็มาจากเขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ด้านนี้นะครับนี่อยู่ด้านบนนี้ นะครับปล่อยน้ำลงมา จากเขื่อน ลงสู่ลำน้ำพองฝั่งนี้นี่เองนะครับ นี่แหละ พอข้ามสะพานมาด้วยพี่น้อง ก็สวยงามอารามชามแล้วนะครับนี่ นะครับสวยงามแล้วพี่น้องนะนี่เลย นะครับ อาดลาดเลยที่นี่ นะครับ อาดลาดอาดลาดเลยถนนสวยงามแล้วนะครับตรงนี้นะ เสร็จสมบูรณ์ ไปถึงขึ้นภูขาด ไปอำเภอโนนสังพุ่นละนะครับถนนงามเลย อาดลาดเลยนี่เห็นมาแบบเนี้ย ปาด เห็นไหม สวยงามไปแล้วนะครับนี่ปั๊มปตทแวะ ทานกาแฟ ทำธุระส่วนตัวก่อนเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเดินทางต่อก็ได้เด้อ นะครับนี่ แต่ผมเคยมากเลยโอ้ยไปประจำอยู่ครับ ผมว่าเคยมากอ่ะ โอ้ไม่เคยไปเลย เอฟ ซี ทางอ่าชลบุรีโอโปเนาะตอนรับชมติดตามอยู่ตอนนี้ทางไปอำเภอหนองวัวซอ บ้านท่านนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อนะครับ นี่ถนนสวยงามแล้วเป็นสี่เลนแล้วนะครับนะ สวยงามวิวสวยๆนะครับนะ ครับคลิปนี้สั้นๆได้ใจความ นะครับแต่ขับรถออกจากอำเภออุบลรัตน์ มาอำเภอโนนสัง ให้ระมัดระวังเลยเด้อถนนกำลังทำนะ ครับคลิปนี้กราบขอบคุณที่ติดตาม ถ้ามันมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบที่จะเดินทางมาตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดี ครับ เจ้านาย